สวัสดีค่ะ FC ทุกคน วันนี้เหมือนเดิมนะคะ พามาดูรถเข้าใหม่ มาถ่ายกันแต่เช้าเลย กลัวลูกค้ารอ กลัว FC รอนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูรถกันเลยนะ วันนี้จะไปแบบเร่งรีบนิดนึง เพราะว่าวันเสาร์คนเยอะ คนจะเพ่นพ่านซะก่อน <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายได้ไม่ชัด เพราะว่ารีบเกินไปนะคะ โอเค เราไปดูรถกันเลย น้องนะคะเป็น Toyota Exsior ค่ะ ตัวนี้นะคะรถมือเดียวข้าราชการใช้ สีบอลนะคะ เราไปดูกันเลย ก็จะมีความแบบ ล้อแม็กนะคะ ยางใช้ได้นานๆ ยาวๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันเลย ไวนิดนึงนะคะ คนเยอะ ฟังเสียงเครื่องกันก่อนเนาะ ให้ฟังเสียงเครื่องกันก่อน น้องเครื่อง 2,000 นะคะ 2,000 ซีซี เครื่องใหญ่นิดนึงนะจ๊ะ ใหญ่สุดใจเร่งเหยียบมิด เหยียบไปเลยนะ เครื่อง 2,000 เนี่ย สีบอลออกเทาๆนะโรงงานนะคะ สีโรงงานเลยค่ะ ค่อยๆนะคะ สีอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ดู สีแค่เอา 70% พอได้แล้วกันไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ขับนิ่มขับดีขับสบาย ตกกลุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดังเด้อ ช่วงล่างแน่นเกียร์เข้าครบเป็นเกียร์ธรรมดานะคะเนาะเป็นเกียร์ธรรมดาปุ๊กปิ๊กน่ารัก เดี๋ยวภายในจะเป็นสีเทาค่ะ เบาะสวยไม่มีขาดนะคะ ระบบ Central Lock กระจกปรับมองข้างนะคะ สวยๆน่ารักเก๋ๆสีเทา สีเทาน่ารักเกาหลีเกาใจ ไม่มีขาดนะเบาะหนังสวย ภายในเลิศ ช่วงล่างโอเค แอร์เย็นเวอร์นะคะ พวงมาลัย power เกียร์คลัตช์สมบูรณ์ ซ้ายขวาไม่มีดังออดแอดให้รำคาญใจนะ เดินทางสบาย เดินทางไกลสบายหายห่วงจากความร้อนไม่ขึ้น ขับดี ขับดีขับงามดีต่อใจนะคะ แม้สีน้องจะไม่น่ารักเท่าไหร่นะ ข้างหลังสัมภาระน้องใหญ่เวอร์ นี่เลย ใส่ของได้เยอะจุได้เยอะใครที่ชอบเดินทางเที่ยวนะ โอ้โห นี่เลย ใหญ่ ทัชใจมาก ภายในก็สวยโอเคดีอยู่นะ เบาะหนัง ยางใหม่ล้อแม็กสวย เบาะหลังปรับพับได้นะ ปรับพับขนของได้ ขนอะไรยาวๆ ใหญ่ๆ เวอร์ๆได้นะ ไม่ได้ปรับให้ดูเลย พลังงานของน้องใช้น้ำมันอย่างเดียวนะคะ ไม่มีติดแก๊ส ไม่เคยติดแก๊สด้วย ราคานี้ น่ารักน่ารักนะ ให้เอาไปใช้ก่อนเก็บงาน ราคาดี ค่าตัวน้องดีนะ ภาษีต่อให้ถึงปีหน้ากันเลยทีเดียว เอกสารพร้อมโอน ใครที่สนใจนะคะ ทักเข้าไปที่เพจบางแสนรถบ้านหลักหมื่นได้เลย หรือใครใจร้อนโทรตรงกิ้งก้างหาเฮียได้เลยนะคะ เฮียรับทุกสายให้คำปรึกษาดีเวอร์โอเคเลย เฮียใจดีนะคะ เงินสดลดได้นะ โทรไปคุยได้เฮียไม่ตีหัวจ้า ส่วนใครที่สนใจ ผ่อนนะคะ สอบถามเอกสารได้เลยว่าต้องใช้อะไรบ้าง เฮียจะให้รายละเอียดทุกอย่างละเอียดคือละเอียด ยิบละเอียดทีนะคะ ใครที่สนใจผ่อนเราดันทุกเคสนะ ปล่อยรถลูกค้าได้รถแน่นอน โอเค วันนี้พามาดูมาชมแค่นี้นะ เดี๋ยววันหลังจะพามาดูรถใหม่เรื่อยๆ กดติดตามเพจ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปตาม TikTok กันได้นะ TikTok บางแสนรถบ้านหลักหมื่น YouTube ค่ะ เข้าไปดูกันนะคะ รถก็สวย วิวก็สวยนะ ขยัน แอดมินขยันถ่ายวิวให้ดูเหลือเกิน โอเคค่ะ บ๊ายบาย สนใจทักมานะ รถสวยทุกคัน